โอ๊ยสูงกูก็ไม่ได้สูงป่านนั่นเนาะ
อ๋อ
หลังจากที่เฮาเปิดไปแล้วบัดนี้
คิดว่าจะสูงร้อยแปดสิบจะบอกจังได
วันนี้เฮาสิมาลองไมค์พี่น้อง
นะคะ
ไหนมาเทียบได้ด้วย
อืมโอเคอันนี้เลย เหนือเพียงอยู่เสร็จแล้วซูฉันลง
เอา ลองอยู่ข้อเลยถึงอยู่บ่
เสียงมันก็ออกมาจากคอนั่นแหละพอดีมันก็นี่ได้อยู่
อย่า เสียงนั่นเสียงนี่เด้อก็ก็ไม่นิ้วเอาออกระบบขอมือเจ้าน่ะ
เดี๋ยวเฝ้าเอาเนื้อก่อน บ่ได้ใส่ตะโดนแล้วตัว
มันเข้ามาหมดดิ
กันย่ามเพิ่นใส่น่ะเพิ่น
เดี๋ยว
กลิ้งกลิ้งนี่
เอามันต้องใช้มือไม่มันเป็นทริคอันนี้อาจารย์บอกมาเลย
เอากะอย่าใส่อย่างที่
เสียง เสียงเขาจะสูงได้มันอยู่น้ำมือเด้อมือเขาสูงเสียงเขาสูงเดี๋ยวเดี๋ยวฉันนันเนื้อเพลงก่อน
เบื้องหลังการอัดเพลง นิสัยบ่ดีพี่น้อง
เช็คเช็ค
เอาเนื้อเพลงจากบาทก่อนเดี๋ยวลองมาได้ เนื้อเพลงกับบ่ยาวหรอกว่า
เช็คเช็คจากนี้เด้อเช็คทดสอบเช็ค one two two ทดสอบ
อาอาจารย์
โอ๊ย
อาจารย์เมื่อมี แล้วก็นั่งกันอยู่อาจารย์เกมฮะ เขามาในห้องนี้คืออาจารย์อาจารย์เกมพี่น้อง
จุดทดสอบ
เสียงเรคคอร์ด
เช็คทดสอบเช็ค
อาจารย์เสีย
one two one one one
เสียกเรคคอร์ดออดิโอซาวด์แอนด์ไลท์
โอ้ย
มาหลายแท้
โลโลป้าดสูขนาดไม่ได้ลองเลยเนี่ยเอาลวด
อันเดี๋ยวเด้ออันบอกหมายความว่า ลองฟังดนตรีไปนำแล้วกัน
อืม ลองข้อไปก่อนเนาะรอบนึงเนาะ
ดังบ่
ลองเบิ่ง
ดนตรีดังแห้งบ่ ดนตรีดังแห้งบ่
ก็สิดังแฮงแล้วจะว่าบ่ได้ยินเนาะ
บอกไปนำ พอดีบ่
จะเป็นอีหยังมันกระดังเอาไม่อยู่ไม่มันเป็นอยู่ในถ้ำเดี๋ยวบุสู
พอดัง
เสียงลองบ่เห็นเด่นออกมาเลย คันมันไม่ได้ยินเสียงเจ้าของมันก็วางยากเนาะมันก็จะเขาสิเอื้อนไปไหน
เช็ค เอากับกำลัง จะค่อยๆลดเสียงให้
เอาเอาดนตรีลงอีกแล้วก็เอาเสียงไมค์เพิ่มขึ้นอีก ให้มัน
ขึ้นแล้วมันสิพี
ให้นักร้องคุณภาพอยู่แล้วล่ะ
เป็นหลายบ่ได้ โอ้
ไปเอาไหม
มีแต่ความคุย
นักร้องแม่มันยังคุยเก่งเลย
จะ เป็นอีหยังเออ
เป็นไง
อุ๊ยเออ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 ปะนะ
อืมได้สิปิดลงให้อีกแล้วกัน
เอาเอาออกอีกจักหน่อย หลอน
บอกบังดู
โลโล มันมาอีกสองเทีย โลโลโล
เออก็ยังสั่นละ บ่ใส่ดีเลยน้ำกัด
ก็ว่ายากจังเนาะ
อืม มาหนึ่งสองอย่าปากด้วยบัด
จะติ่ง
มันบ่ทันลองมันบ่ทันหอดอยู่นั่น
จากเป็นอีหยังปากบอกว่าสั่งกะยังคือทอดคมใจโอ้ยมาไหมเนี่ยเฮ้ยตอนที่ลองเมื่อกี้มันเป็นจี๊ดจี๊ดด้วยนะ
จิตจิตหยัง
เสียงจี๊ดจี๊ดจังเสียงหยังได้ยิน
เป็นอีหยังปากบอกว่าสั่งกะยังคือทอดคมใจ เสียงเสียงหวานปะ เสียงเป็นหวานปะ จากเป็น
ใช่
จากเป็นอีหยังปากบอกว่าสั่งกะยังคือทอดคมใจ
มีดอกหูเพี้ยน
อีหลี ด่ากูอีกแล้วเอาไหม
อิ่มบ่เสียง
อืม
อิ่มกว่ากัน แบบนั้นนะ
อืม
แต่ว่าดูดบักคักเลยดินี่
ได้ยินหมดส่วนอยู่
เสียงคือเสียงเสียง
จากเป็นอีหยังปากบอกว่าสั่งกะยัง คือทอดคมใจเอาไว้ตลอดกะยังบ่ฟังยังคือทอดเขา ก็รู้ทั้งรู้ เขาบ่มีทางกลับมารักเรา หยุดสาเธอใจเศร้า บ่มีเขาเฮาต้องอยู่ได้ คันเขาสิไป เอาเสือกมัดไว้คือสิบ่อยู่ กลับมาลองคิดดู ห้ามได้แต่ตัวบ่อาจห้ามใจ ปล่อยเขาไปโลดคันเขาอยากมีผู้ใหม่ เราควรอวยพรส่งท้ายให้เขาโชคดีกับคนไม่สา นิสัยบ่ดีเฮาห้ามปานนี้ก็ยังบ่ ฟัง เขามีดีอิหยังน้อหัวใจคือจังห่วงหา
ลองค่อยพูด
สูเสียงกูหอดมันก็เป็นแหบไปน่ะ
บอบอ เป้งเป้งออกเป้งออกอีก
เสียงบ่
บอเต็ม
เออ
บ่จังปานใด
เก็บไว้ให้เจ้าเก็บเสียงอยู่เลย
บอแมนมันเป็นแหบเขามันบ่ได้ยินเสียงเจ้าของเลยมันเป็นจังไดดอกมันก็ต้องใส่หูเดียวกูเริ่มหอดแล้ว
อันนี้มันต้องถอดออกอีกครั้งนึง
อืมลืมข้ามมันมันจะเต็มหูมันบ่ได้ยินเสียงเจ้าของไงมันนี่มันดันเป็นจังไดคือจังเสียงสิเบิดนี่ล่ะเป็นไง
อันนี้บ่ผ่านเลย
เป็นแหบๆน่ะ
อันนี้คือบอกว่าให้ ให้พี่น้องถ้าให้พี่น้องเบิ่งว่าอันนี้บ่ผ่านนะพี่น้อง
นี่บ่ผ่านเนี่ยนี่
บอแมนอันนี้คืออัดเล่นเฉยๆยังไม่ได้เอาจริงเลยเปิดฟังดู
หรือ
ไปเอาน้ำมากินดู
หรือสิบอกว่ามันบ่ได้ก็ว่าได้
มันบ่ได้แต่ละมันแหบแต่ขนาดผู้ลองไปก็ลองไปซื้อว่ามันรู้รู้ว่ามันไม่ได้แล้วเลย
เอาน้ำมาจีบ ไปเอาน้ำขิงมาจีบ
ชิงเข้าไปแล้วว่ะ
บ่เป็นหยังคือได้มีขิง
อันนั้นไป น้ำเป็ดไป
บอบอมันมันมันบอกหลายรอบเดี๋ยวมันสิออกเองนะมันมันต้องวอร์มซะก่อน
เอาสีอัดเขาอีเลียเขาต้องเอาหลายๆรอบเลย
อืมอ่ะเปิดฟังก่อนสิ
เอา เอาแต่อันเดียวก็ได้เลย เอาขาอยู่ใส่
นี่ขาฉันไง
ไปเอามาให้เนี่ย
อยู่ใส่
อยู่ข้างนอกตัว
ใส่
เอาอันนี้ เสียฟัง sample ว่าอันบังบ่ได้มันเป็นจังไดฟัง
จากเป็นอีหยังปากบอกว่าสั่งกะยังคือทอดคมใจเอาไว้ตลอดกะยัง
เห็นว่ามันแหบ
บ่ฟัง
เจ้าบ่ลองออกมาเนาะ
ยังคิดฮอดเขา
มันยัง
ก็รู้ทั้งรู้เขาบ่มีทางกลับมาร
มันยังกลับอยู่เลย เมื่อนั้นเจ้าลองเต็มเสียงมาเลยเมื่อ
ักเรา หยุดสาดาใจเศร้า
ไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ได้
บ่มีเขา
มา
เขาจ้องอยู่
ฟังก่อนสิเฝ้าไปยัง
ได้
ฟังเสียงนี่
เขา สิไป เอาเสือกมัดไว้คือสิบ่อยู่ กลับมาลองคิดดู
ฟังพี่น้อง
ห้ามได้แต่ถือว่าบ่
เฮ็ดสิไล่สดเล่นอยู่
บ่ผ่านบ่ผ่าน
อาจห้ามใจ
อันนี้คือบ่ผ่านเด้อ
ปล่อยเขาไปโลก
ผ่านอยู่
คันเขาอยากมีผู้ใหม่ เราควรอวยพรส่งท้ายให้เขาโชคดีกับ
เห็นบ่ฟังนะ
นิ่งนิ่ง
คนไม่สา
ใส่
นิสัยบ่ดีเฮาห้ามปานนี้ก็ยังบ่ ฟัง เขามีดี
ฟังคันนี้ออกแถวว่องคนเลย
หยังน้อหัวใจคือจังห่วงหา คือน้ำอำลำคือหอดถ้อยคำคือหอดแววตาคิดเห็นตลอดเวลาคือหอดเข้าหน้าคนบ่จริงใจ จากเป็นอีหยังปากบอกว่าสั่งกะยัง
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ใจอ่อนยามสิกิน
มันยังเวอร์มันโอเวอร์อยู่
อันนี้บ่ผ่านบ่ผ่านบ่ผ่าน
สินอนหำ
อันนี้อันนี้ว่า
เอาไหม
เอาไหมค่ะพี่น้อง
พัน
เดี๋ยว
ว่าสิได้ได้แต่ละเพลง
ติดตามคลิปต่อไปพี่น้องว่าเป็นกำลังใจให้ด้วยว่าสิได้หรือว่าได้ภายในมือนี้เอา
อืม
นี่ละกว่าสิได้แต่ละเพลง
ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ช่อง YouTube ให้มันหอดแสนนะเด้อพี่น้องมันไกลที่หอดแล้ว มันไกลที่หอดแล้วไกลหอดแสนแล้ว
ฮะ
เหลืออีกบ่หลาย เหลืออีกเก้าหมื่นหกหนึ่งเร็วๆดันมันหอดแสนขอพี่น้องฝากฝากกดติดตามด้วยมีโทรศัพท์ที่กดแม่มันต้องไปแล้วพี่น้อง
อ๋อ
ขอบคุณพี่น้องหลายๆค่ะ
นี่จะเข้าติ